ลูกศิษย์ปู่ใครมีปัญหากลุ้มใจเดือดร้อนใจคิดอะไรไม่ออกเป็นกังวลหงุดหงิดงุ่นง่านทำอะไรก็ไม่ดั่งใจปรึกษาปู่ได้นะปู่พร้อมที่จะเป็นคนที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคุยกับพวกมึงได้นะไม่ว่าจะเรื่องธรรมะเรื่องทำให้มึงหลุดพ้นจากความทุกข์หรือว่าเรื่องโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงพิมพ์มาปรึกษาปู่ได้จะให้ปู่ดูในด้านไหนช่วยในด้านไหนก็บอกปู่นะเว้นอย่างเดียวเรื่องเงินเรื่องทองไปเอาดาวบนท้องฟ้ามาให้มึงคงทำไม่ได้นะแค่ปรึกษาให้แนวทางดีๆให้พวกมึงได้เชื่อปู่นะคนเราถ้ามีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดมันต้องแบ่งความรู้ให้แก่กันและกันต้องหาคนที่ปรึกษาอย่าเก็บไว้คนเดียวมันจะทำให้มึงเครียดกลุ้มเป็นกังวลผลสุดท้ายคิดอะไรไม่ออกก็หนีปัญหาจบกันทุกรายปู่สังเกตแล้วชีวิตพวกมึงยังมีค่าคิดอะไรต้องคิดให้รอบคอบจะทำอะไรคิดให้ดี นึกถึงคนข้างหลังเขาด้วยอย่าด่วนตัดสินใจอย่างนั้นเด็ดขาดใครที่เราคิดว่าปรึกษาได้ก็ช่วยชี้คำแนะนำให้เขาและให้เขาคุยกับเราให้คำปรึกษาเราอย่าด่วนทำอะไรวู่วามเด็ดขาดนะเชื่อปู่ทำอะไรวู่วามไปมันทำให้มึงจบทุกรายนะถ้าคิดอะไรตื้นๆจำคำปู่ไว้นะคิดทำร้ายตัวเองมันเป็นบาปใหญ่เลยนะมีอะไรก็ปรึกษากันอย่าด่วนทำอะไรเด็ดขาดนะเชื่อปู่